안녕 สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพิงค์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนนะคะ มาเปิด portfolio นะคะ ที่เราใช้ส่งมหาลัยนะคะ คือเราอัดคลิปทำพอร์ตอะคือรีวิวพอร์ตอะประมาณ 3-4 คลิปแล้วเราก็ตัดต่อไปแล้ว แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่กระชับแล้วก็ยังไม่ชัดเจนแล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราตอนนั้นมันไม่สวยด้วยนะคะ วันนี้เราเลยมาทำคลิปเปิดพอร์ต ไม่ได้เปิดหมดแบบยันแบบที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเปิดให้ดูคร่าวๆว่ารูปแบบมันเป็นแบบไหน โอเค เราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เป็น Dek67 นะคะ เราติดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็เลยมีความตั้งใจที่อยากมาเปิดพอร์ตให้ทุกคนดูนะคะ คือคลิปนี้เป็นคลิปเปิดพอร์ตนะคะ อาจจะมีคลิปหน้าที่เป็นแบบว่ารีวิวการสัมภาษณ์คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวมาทำให้ โอเค เรามาเริ่มอันแรก หลายๆ คนคิดว่าการทำแบบ portfolio คือต้องมีผลงานเยอะ ถูกไหม ก็มีส่วนนะคะ เราจะบอกว่าการทำกิจกรรมมีส่วนทำให้เราติดมหาลัยด้วย จริงๆ คือเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมาก เราได้เตรียมตัวสอบ TGAT เอาแบบเต็มที่นะ ตั้งแต่เดือนมันสอบเดือนไหนนะ มันสอบเดือนธันวา เราเริ่มอ่านเดือนพฤศจิกาประมาณวันที่ 20 ปลายๆแล้ว โอเค ซึ่งเราอ่านแต่ละวันอะวันละ 30 นาทีเองทุกคน เพราะฉะนั้นเราถือว่า ก็ดีใจอยู่ที่ว่าติดรอบพอร์ต คือรอบพอร์ตของเรานะคะ ในโครงการช้างเผือกคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ย คือเขาจะใช้คะแนน TGAT แล้วก็ใช้คะแนน TPAT 5 แล้วก็ใช้ portfolio แล้วก็การสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันใช้ค่อนข้างหลายอย่าง นอกจากที่จะต้องทำกิจกรรมแล้วต้องเรียนในห้องให้รู้เรื่องเราจะได้มาทำข้อสอบ TGAT ได้ คืออันนี้ขอเกริ่นเลยว่าอยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนในห้องให้ดี เพราะว่ามันจะเป็นส่วนช่วยหล่อหลอมทำให้เราอะทำข้อสอบ TGAT ได้ คือส่วนตัวเราอะตั้งใจเรียนในห้องแต่ว่าเราไม่ค่อยมาอ่านหนังสือข้างนอก เราเก็บเนื้อหา TGAT ไม่ทันทั้งหมด แต่ว่าเราก็พอเก็บได้อยู่เพราะว่าเคยเรียนมาก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค มาเข้าเรื่องกัน ในเกณฑ์เลยนะคะ ก็คือจะต้องมีโครงงานวิทยาศาสตร์ คือเราอะได้ไปแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ม.1 แล้วมันมีปึ้งขึ้นมาพอดีอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอาใส่ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันใช่อ่ะ เขาเขียนว่าต้องมีโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ชนะระดับภาคระดับจังหวัดอะไรเงี้ย มีพอดี และงานศิลปหัตถกรรมเหมือนอีก <laughs> เรามาเริ่มกันที่หน้าปกกันเลยนะคะ นี่คือหน้าปกของเรา เราแนะนำว่าให้น้องๆทุกคนนะคะ เลือกรูปภาพที่หันหน้าตรงยิ้มสดใสแบบ ยิ้มโลกสวยอะไรเงี้ย กรรมการเขาจะว่าจะดึงดูดกรรมการได้แบบว่าสมมติมีพอร์ตตั้งอยู่เงี้ยเอาฉันหยิบอันนี้มาเพราะมันดูน่าสนใจอ่ะ มันเหมือนที่เราแบบซื้อหนังสือตามหน้าปกอะ get ไหม ประมาณนั้นสำหรับหน้าปกนะคะ เราแนะนำให้ใส่ชื่อเราสาขาคณะโครงการที่เราจะเข้ามหาลัยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวคือของเราอ่ะ นี่คือของเรานะ เราอ่ะใส่ตรามหาลัยไปด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ตราโรงเรียนเข้าไป คือเราต้องการทำให้เขารู้ว่าเราอ่ะต้องการจะเข้าที่นี่ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือให้แนะนำว่าให้ใส่คำคมไปที่หน้าปกด้วย มันจะดูเหมือนเราจริงใจและเราเป็นคนที่ยึดตามคำคมนั้นจริงๆ คือคำคมของเราอะไรนะสักอย่างหนึ่งเนี่ย บึ้ง นั่นแหละ ตอนนี้คือเราไม่ได้มีพอร์ตอยู่ที่ตัวนะ คือเราทำคลิปแบบหลายคลิปมากแล้วคือพอร์ตมันหายอะ่ะ เดี๋ยวเราหาไฟล์มาแปะให้ ต่อไปคำนำสารบัญจำเป็นต้องใส่ไหม อันนี้เราส่วนตัวเราเลยนะ เราส่งที่ไหนเราไม่ใส่คำนำกับสารบัญเลย ถ้าแบบอยากใส่คำนำเข้าไปจริงๆอ่ะ อยากให้แบบว่าสมมุติหน้ามันเหลืออะไรเงี้ย you ลองใส่แบบพวก SOP การเขียนเรียงความอะไรเงี้ยลงไปแทนนะ สารบัญนะคือตอนแรกอ่ะเราใส่ไปนะ แล้วพอรวมหน้ามันได้ประมาณ 14 หน้า แล้วเรารู้สึกว่าเออเอ้ยมหาลัยเขากำหนดแค่ 10 หน้า แล้วจะใส่เกินทำไมเราก็เลยเอาออกไปเลย แล้วก็เลยไม่เอาคำนำกับสารบัญใส่เข้าไปนะคะ ต่อไปหน้าโปรไฟล์นี่แหละคือสำคัญมาก คือประวัติส่วนตัวของเราเขาจะได้ติดต่อเราได้ถูกต้อง ประวัติส่วนตัวเนี่ยคือลองไปหาดูนะใน Canva มันจะมีแบบ template มาให้เลย คือช่วงแรกๆอ่ะตอนที่เราฝึกทำพอร์ตอ่ะเราก็หามาจาก template แล้วเราก็มาเขียนเขียนเขียนแล้วก็แปลงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยจนเป็นเวอร์ชันนี้เปลี่ยนไปหลายรอบมั้งเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วมั้งแนะนำว่าแนะนำตัวเนี่ยคืออะไรพวกแบบชื่อเล่นอะไรก็ใส่ไปเลย มันเป็นเรื่องที่ต้องใส่เพราะฉะนั้นเราจะข้ามตรงนี้ไป แนะนำว่าให้ใส่ IG Facebook เบอร์โทรเบอร์โทรพ่อแม่ชื่อพ่อแม่ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เขียนอาชีพพ่อแม่ไปมั้ง เอออะไรเงี้ยอ๋ออีกอย่างหนึ่งให้ใส่หน้านี้คือเกรดเฉลี่ยนี่คือสิ่งสำคัญมาก แนะนำว่าให้เอาเกรดเฉลี่ย ถ้ายิ่งได้เยอะยิ่งดีเอามาใส่หน้านี้ หน้าโปรไฟล์ มันจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีให้กับเรา อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ใส่แล้วก็มีความจำเป็นมากๆ นั่นคือความสามารถพิเศษกับงานอดิเรกเออแนะนำให้ใส่สองอย่างนี้เข้าไปมันจะดูน่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจ งานอดิเรกอะเราใส่แบบพื้นเพทั่วไปเลย คือแบบช่วยแม่ทำสวน ช่วยพ่อซ่อมรถขายของอะไรเงี้ย ฟังเพลงอ่านหนังสือแต่งนิยายอะไรเงี้ยใส่ไปเลยความสามารถพิเศษเราใส่ทำอินโฟกราฟิกตัดต่อคลิปทำ YouTube แล้วเราก็แปะลิงก์หลักฐานให้ดูด้วยว่าเราอะทำ YouTube จริงๆ คืออันเนี้ยได้คำแนะนำมาจากคุณครูอีกครั้งอีกทีหนึ่งขอบคุณมากๆนะคะ คือคุณครูแนะนำว่าถ้ามีแบบผลงานอะไรแบบเนี้ยหรือว่า you เป็นคนดัง TikTok หรือว่า you เป็นคนดัง IG you เป็นมีคอนเทนต์อะไรเงี้ยแนะนำว่าใส่ไปเลยมันดี มันมีหลายมหาลัยเลยนะที่เขียนว่ารับคนที่แบบมีผลงานแบบนั้นอะคือมีผู้ติดตามใน TikTok ถึง 100,000 คน ก็มีเป็นผ่านเกณฑ์อะมันเป็นรอบเป็นรอบต้องไปศึกษาให้ดี แต่เกณฑ์แต่ละมหาลัยไม่เหมือนกัน อันเนี้ยเขาไม่ได้เขียนมาแต่ว่ารู้สึกว่าเออใส่ไปดีกว่า เพราะว่ามันก็เป็นงานอดิเรกที่เราทำจริงๆอะแล้วก็ใส่ไปเออประมาณนี้ แล้วรู้สึกว่าอันนี้อาจจะโดนใจเขาด้วยเพราะเรารู้สึกว่าการเป็นครูการเรียนศึกษาศาสตร์การเรียนครุศาสตร์อะจะต้องแบบมีความถนัดในด้านอินโฟกราฟิกการตัดคลิปจะได้ทำสื่อการสอนสอนนักเรียนได้นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เราใส่ในหน้านี้คือ SOP เราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราเขียนข้างล่างเนี่ยมันเป็น SOP ไหมแต่มันเป็นการเรียงความบรรยายของเรา คือเราใส่เกี่ยวกับทำไมเราถึงอยากเป็นครู เหตุผลอะไรทำไมถึงอยากเป็นครูอันนี้คือเราใส่ไป คือจริงน่ะ หน้าเนี่ยมันแบบมันตอนแรกอ่ะมันกว้างมันโล่งมากใส่อะไรดีวะตอนแรกมันเป็นรูปหน้าเราที่ยืนทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบมันไม่สวยอ่ะมัน ยังไม่ดีอ่ะแล้วก็เลยใส่ SOP เข้าไปทำให้เขารู้ว่าเราอยากเป็นคุณครูจริงๆมันอะไรคือแรงบันดาลใจเนี่ยคือเขาต้องถามอยู่แล้วถ้า you ไม่ได้ใส่ไปแล้ว you ผ่านการสัมภาษณ์อ่ะพอ you ไปสัมภาษณ์เขาต้องถามแน่คำถามนี้ว่าเจอทุกที่เลยกันที่กิจกรรมที่เราใส่ให้มันเป็นเด่นไปเลย2หน้าเต็มๆคือโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์อ๋ออะไรเขียนว่าผลงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ เพราะว่าเราได้รับรางวัลระดับประเทศมาเราก็เลยใส่เข้าไปอันนี้นะคะถ้าใครมีผลงานวิทยาศาสตร์หรือโครงงานหรืออะไรก็ได้ที่ <coughs> มันได้รางวัลอย่างเงี้ย ใส่ไปเลยติดค่ายสอวนใส่ไปเลยมันดีมากเลยยิ่งใครติดค่ายสอวนคือเก่งมากเขาน่าจะรับชัวร์แล้วว่าส่วนตัวตอนแรกอ่ะเรากังวลมากเลยเพราะว่าเราไม่มีค่ายสอวนใช่ไหมเราแบบเรามารู้ทีหลังตอนม.5 แล้วว่ามันมีค่ายเนี่ยแล้วเราก็แบบอ่านหนังสือไม่ทันอ่ะเราก็เลยไม่ติดเราไปสอบแบบสอบมั่วมากตอนม.5 นั้นแบบไม่รู้อะไรเลยก็ไปสอบเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆที่เรียนดูอยู่ก็ลองไปสอบค่ายสอวนดูนะคะมันดีอ่ะมันเป็นค่ายแบบค่ายวิทยาศาสตร์ชีวะเคมีฟิสิกส์อะไรเงี้ยมันมีหมดเลยถ้าสมมติใครมีโครงงานนะคะสิ่งที่เราแนะนำอยากให้ใส่ไป1คือตัวชิ้นงาน2ที่มา3มันมีประโยชน์กับใครอะไรไงบ้าง4รูปเล่มนะคะถ้ารูปเล่มใส่ไม่พอแนะนำให้ใส่เป็น QR code เข้าไปเลยอันนี้คือหน้า1ของโครงงานเราแล้วก็หน้า2มันเป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นการต่อยอดทำตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลย <laughs> แล้วมันเป็นลูกเหลียงหมดเลยนะคือโครงงานที่เราได้รับรางวัลนะคะคือเครื่องตัดเมล็ดลูกเหลียงก็คือได้รางวัลตอนม.1 แล้วก็ม.2 เอาไปปรับปรุง adapt ตัวเครื่องใหม่ให้มันแบบกระทัดรัดสะดวกมากยิ่งขึ้นพอม.3 มีโควิดม.4 มีโควิดไม่ได้แข่งพอม.5 เอาตัวเครื่องเนี่ยมาออกแบบใหม่คือตอนแรกอ่ะจะทำเครื่องผ่าหมากเอ้ยตอนแรกเป็นเครื่องตากหมากแห้งรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ work แล้วก็เปลี่ยนว่าเอ้ยเราอ่ะมีลูกเหลียงเหลืออยู่งั้นเอาลูกเหลียงมาแข่งเลยอะไรเงี้ยก็เลยได้เป็นเครื่องกระเทาะเมล็ดลูกเหลียงจากฝักขึ้นมาคือเราคิดเราตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แล้วอยากได้เครื่องกระเทาะเมล็ดเหลียงมากอ๋อมันเป็นโครงงานใช่มันเป็นโครงงานในเอสเราก็เลยเอาโครงงานนี้ไป adapt ทำเป็นตัวเครื่องใหญ่ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ก็เลยได้รางวัลมากิจกรรมตรงนี้แต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมโอเคงั้นเราจะข้ามไปนะคะต่อไปหลักประชาธิปไตยอันนี้มันเป็นเกณฑ์ที่เป็นคุณธรรมที่ควรมีนะคะหลักประชาธิปไตยอันนี้เราใส่ลงสมัครประธานนักเรียนลงไปแล้วก็ใส่ว่าแบบนี่คือโปสเตอร์เรานี่คือช่อง TikTok นี่คือช่องการติดตามเราสามารถไปดูได้คือมันมีจริงๆเราไม่ได้แบบโมเมขึ้นมาเองอะ่ะคือมันเป็นหลักฐานให้ดูอะ่ะเข้าใจไหม ต่อไปมีจิตอาสาจิตอาสาเรามีเก็บขยะริมชายหาดคือการเป็นครูอ่ะแนะนำถ้าใครเคยไปแบบไปสอนน้องตามโรงเรียนเคยบริจาคของหรือว่าเคยสอนพิเศษออนไลน์อะไรเงี้ยใส่ไปได้เลยอีกอย่างหนึ่งคือการมีส่วนร่วมกับชุมชนอันนี้แนะนำให้ใส่ไปว่านั่นแหละคือการเก็บขยะการไปเดินค่ายปลูกป่าและอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ไปเข้าค่ายที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเราก็เลยใส่เข้าไปนี่นะคะก็คือนี่มันคือคลิปเปิดพอร์ตของเราใช่ไหมเราก็พูดตามที่เราใส่ไปจริงๆแล้วก็หน้าหลังสุด เราใส่เป็นรูปตัวเองแล้วก็เขียนคำคมแคปชั่นเข้าไปนะคะแล้วเขียน thank you คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ใครมีคำถามสงสัยทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ในคลิปหน้าที่จะมาทำคลิปรีวิวการสัมภาษณ์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เสียงขึ้นจมูกอะ